ตราด คืบหน้าปรากฏการณ์ แพลงก์ตอนบลูม น้ำทะเลมีสีเขียวปี๋ ที่ทะเลบ้านเขาล้าน จังหวัดตราด ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดตราดว่าได้ลงพื้นที่ชายหาดบ้านเขาล้าน โดยมีนางฐิติพร เหลาประเสริฐ ประมงจังหวัดตราด และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายสมบูรณ์ ศิริเวช ผู้จัดการศูนย์ราชการุณย์สภากาชาดไทย บ้านเขาล้าน พร้อมด้วยนางสาวมนทการ สุทธิวารี เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ศูนย์ราชการุณย์สภากาชาดไทย บ้านเขาล้าน จังหวัดตราด ได้ออกตรวจสอบน้ำทะเลสีเขียว ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดตราด เพื่อนำน้ำทะเลมีสีเขียวเอาไปตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุการเกิดน้ำสีเขียว เนื่องจากได้เกิดปรากฏการณ์ของธรรมชาติหรือแพลงก์ตอนบลูม ที่ทำให้น้ำทะเลมีสีเขียวตลอดตามแนวชายหาด ความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร และเกิดปรากฏการณ์มาแล้วถึงสองครั้ง ทางด้านนางฐิติพร เหลาประเสริฐ ประมงจังหวัดตราดได้กล่าวว่าการตรวจสอบน้ำทะเลมีสีเขียวหรือแพลงก์ตอนบลูมเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ โดยเกิดจากน้ำบริเวณนั้นมีสารอาหารเยอะ ทำให้แพลงก์ตอนบลูมเข้ามาหาอาหาร และเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นแพลงก์ตอนบลูมพืชหรือสัตว์ก็ได้ แต่แพลงก์ตอนบลูมที่เข้ามาที่ชายหาดบ้านเขาล้าน เป็นแพลงก์ตอนบลูมสีเขียว ไม่เป็นอันตราย แต่ช่วงนี้น้ำมีสีใสตามปกติแล้ว เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และเตือน ถ้าเห็นน้ำทะเลมีสีเขียวก็อย่าตกใจ ไม่กี่วันก็จะหายไปตามปกติของสภาพน้ำทะเลต่อไป วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน